สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ปันรู้แชร์คิด พอดแคสต์ที่จะพาคุณก้าวสู่การพัฒนาตัวเองทีละก้าวผ่านเรื่องราวไม่ง่ายที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวัน ตอนที่ผ่านมาเราได้นำเรื่องราวการวางแผนรายวัน ว่าจะทำอย่างไรให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่มีค่าใช้ได้คุ้มที่สุด และใน อี พี ที่ สี่ นี้ เราจะต่อยอดไปอีกขั้นกับหัวข้อ เป้าหมายชัด ชีวิตชัด วิธีวางเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาว ไปฟังกันเลยครับ
ชีวิตที่ไม่มีทิศทางมันก็เหมือนกับการเดินไปเรื่อยๆ ในที่ที่ไม่คุ้นเคยใช่ไหมคะทำงานทำกิจวัตรแต่พอหยุดถามตัวเองว่าจริง ๆ แล้วเรากำลังจะไปไหนเอ่อภาพมันเบลอไปหมดเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงเรื่องการตั้งเป้าหมายนะคะ ทั้งระยะสั้นระยะยาวว่าจะทำยังไงให้มันคมชัดขึ้น แล้วก็เปลี่ยนจากการเดินไปเรื่อยๆ เนี่ย เป็นการมุ่งหน้าสู่จุดหมายที่เราเลือกเองค่ะ ข้อมูลที่เรามีวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยค่ะ มีทั้งงานวิจัย บทความแล้วก็มีโน้ตที่น่าสนใจเกี่ยวกับการทำให้เป้าหมายเป็นจริงด้วย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ สกัดเอาแก่นสำคัญออกมา เพื่อให้เข้าใจว่าเราจะใช้เป้าหมายเป็นเครื่องมือนำทางชีวิตได้ยังไง เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ มีเรื่องหนึ่งที่เอ่อดิฉันว่าน่าสนใจมาก คือผลวิจัยจาก Dominican University ค่ะ เขาบอกว่าแค่การเขียนเป้าหมายลงไป แล้วกลับมาดูบ่อยๆ เนี่ย เพิ่มโอกาสสำเร็จได้ถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เทียบกับคนที่คิดไว้ในใจเฉยๆ โห ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราเยอะเลยนะ
ใช่ครับ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นี่มันเอ่อมันสะท้อนพลังของการทำให้ความคิดเป็นรูปธรรมจริง ๆ นะครับ การเขียนมันเหมือนเป็นการประกาศเจตนารมณ์กับตัวเองขั้นแรกเลยก็ว่าได้ เป้าหมายในภาพรวมมันก็ทำหน้าที่เหมือนเข็มทิศอย่างที่คุณว่าจริง ๆ นั่นแหละครับ มันให้ทิศทาง สร้างแรงจูงใจ แล้วก็เป็นมาตรวัดความก้าวหน้าได้ด้วย ลองคิดดูสิครับ ถ้าเราขับรถโดยไม่มี จี พี เอส หรือแผนที่เนี่ย อืม โอกาสที่จะหลงทางหรือไปถึงช้ากว่าที่ควรมันก็สูงใช่ไหมครับ การมีเป้าหมายชัดเจนก็ช่วยป้องกันปัญหานั้นในชีวิตเราได้ครับ
พอมีเข็มทิศแล้วก็อุ่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ ทีนี้ในข้อมูลที่เรามีอยู่มันพูดถึงการแบ่งประเภทเป้าหมายตามกรอบเวลา ซึ่งก็น่าสนใจดีค่ะ
ครับ โดยทั่วไปเราจะแบ่งเป็น สาม ระยะหลักๆ นะครับ คือระยะสั้น พวกนี้คือสิ่งที่เราอยากเห็นผลเร็วๆ อาจจะในไม่กี่วัน ไม่กี่สัปดาห์ หรือไม่เกิน สาม เดือน เช่น อ่านหนังสือให้จบหนึ่งเล่มในเดือนนี้ หรือออกกำลังกาย สาม ครั้งในสัปดาห์นี้ อะไรแบบนี้ครับ มันเหมือนเป็น quick wins นะครับ สร้างโมเมนตัมให้เรา
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วก็มีระยะกลางใช่ไหมคะ อันนี้ขยับออกมาหน่อยประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี เช่น เก็บเงินให้ได้ ห้าหมื่น บาทในปีนี้ หรือลงคอร์สเรียนทักษะใหม่ให้จบภายใน หก เดือน เหมือนเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสิ่งที่เราทำวันนี้กับภาพใหญ่ในอนาคตนะคะ
ถูกต้องครับ และสุดท้ายคือ ระยะยาว อันนี้มองไปไกลหน่อย สาม ปี ห้า ปี หรือ สิบ ปีข้างหน้าเลย เป็นภาพฝันหรือ vision ของเรานั่นเองครับ เช่น มีสุขภาพดีในระยะยาว สร้างธุรกิจของตัวเอง หรือซื้อบ้าน สิ่งสำคัญที่ข้อมูลเน้นย้ำมาก ๆ เลยก็คือ เป้าหมายทั้ง สาม ระยะนี้ มันต้องทำงานสอดคล้องกันนะครับ ระยะสั้นเนี่ยช่วยให้เราไม่ท้อทำให้รู้สึกว่า เออ มันมีความคืบหน้าอยู่ตลอดเวลา ส่วนระยะกลางก็ช่วยให้ระยะยาวไม่ดูไกลเกินเอื้อมเกินไป และระยะยาวก็เป็นเหมือนดาวเหนือครับ ที่กำหนดทิศทางทั้งหมด
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนการซอยภาพใหญ่ให้เป็นขั้นบันไดเล็ก ๆ ที่เราก้าวขึ้นไปได้ทุกวันเลยนะคะ ทีนี้คำถามคือ แล้วจะตั้งเป้าหมายแต่ละขั้นยังไงให้มัน work จริง ๆ ล่ะคะ ไม่ใช่แค่ฝันกลางวัน ข้อมูลที่เรามีชี้ไปที่เครื่องมือยอดฮิตตัวแรกเลยคือ SMART Goals ค่ะ
ใช่ครับ SMART นี่เป็นเหมือนมาตรฐานพื้นฐานเลยนะฮะ หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี ย่อมาจาก Specific คือต้องเจาะจง Measurable วัดผลได้ Achievable ทำได้จริง Relevant สอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ และ Time bound มีกรอบเวลาชัดเจน ยกตัวอย่างง่ายๆ แทนที่จะบอกว่าอยากรวยซึ่งมันกว้างไปใช่ไหมครับ ก็เปลี่ยนเป็นอยากมีเงินเก็บ หนึ่ง ล้านบาทภายใน ห้า ปี ด้วยการออมเดือนละ X บาท และลงทุนเพิ่ม Y เปอร์เซ็นต์แบบนี้ครับ มันชัดเจนมันวัดผลได้จริง
อืม แต่ดิฉันแอบสงสัยนิดหน่อยนะคะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย การเน้นที่ achievable หรือทำได้จริงมาก ๆ เนี่ย มันจะทำให้เราเผลอตั้งเป้าหมายที่ต่ำเกินไปหรือเปล่าคะ แบบว่ากลัวกลัวกล้ากล้า play safe เกินไปอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แล้วก็น่าคิดจริง ๆ นะครับ และนั่นอาจจะเป็นจุดที่หลักการ OKR หรือ Objectives and Key Results เข้ามาเสริมได้ครับ OKR นี่ดังมาจากวงการเทคโนโลยี อย่าง Google ก็ใช้กันเยอะ หลักการคือตั้ง Objective หรือเป้าหมายหลักที่อาจจะเอ่อทะเยอทะยานหน่อย สร้างแรงบันดาลใจได้ แต่ยังไม่ต้องวัดผลได้เป๊ะๆนะครับ เช่น เป็นผู้นำในตลาดด้าน X หรือสร้างทีมที่มีความสุขและประสิทธิภาพสูงสุดอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ คือ objective มันจะใหญ่ ๆ สร้างแรงบันดาลใจก่อนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แล้วค่อยมาแตกเป็น Key Results หรือผลลัพธ์หลักที่วัดผลได้จริง และเป็นตัวบอกว่าเราเข้าใกล้ Objective นั้นแค่ไหน เช่น ถ้า O คือสร้างทีมที่มีความสุขอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ Key R อาจจะเป็นลดอัตราการลาออกเหลือ Y เปอร์เซ็นต์หรือคะแนนความผูกพันของพนักงานเพิ่มขึ้น Z คะแนนแบบนี้ครับ จุดเด่นของ OKR คือมันเปิดให้ตั้ง Objective ที่ท้าทายมาก ๆ ได้นะครับ บางทีตั้งเป้าให้สำเร็จแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยี่ยมแล้ว ซึ่งต่างจาก SMART ที่มักจะเน้นความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในสิ่งที่ทำได้จริง เพราะงั้นมันอาจจะช่วยแก้ปัญหาเรื่อง Play Safe ที่คุณว่าได้ คือมีทั้งเป้าที่ท้าทาย O และตัววัดผลที่ชัดเจน KR ครับ
น่าสนใจมากค่ะ เหมือน SMART ทำให้เป้าหมายบนพื้นดินชัดเจน ส่วน OKR ช่วยให้เรากล้าเงยหน้ามองดาวที่ไกลขึ้น แต่ก็ยังมีบันได KR ให้ปีนขึ้นไปได้ ทีนี้มีอีกเครื่องมือที่เน้นพลังสมองส่วนจินตนาการ นั่นคือ Vision Board อันนี้หลายคนน่าจะเคยได้ยินนะคะ
ครับ Vision Board หรือบอร์ดภาพฝันใช่ไหมครับ คือการใช้ภาพคำคม หรือสัญลักษณ์ต่างๆ มาแปะรวมกันเพื่อสื่อถึงเป้าหมายในอนาคตของเรา แล้วก็ติดไว้ในที่ที่เห็นบ่อยๆ ข้อมูลจากหลายแหล่งเลยครับ อธิบายว่าหลักการเบื้องหลัง คือพลังของ visualization หรือการจินตนาการเห็นภาพความสำเร็จ การเห็นภาพเป้าหมายซ้ำๆเนี่ย มันช่วยกระตุ้นระบบประสาทส่วนที่เอ่อเรียกว่า Reticular Activating System หรือ RAS นะครับ ให้มันมองหาโอกาส หรือสังเกตเห็นสิ่งที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายนั้นได้ง่ายขึ้น เหมือนเป็นการโปรแกรมสมองให้โฟกัสไปที่สิ่งที่เราต้องการนะครับ
อ๋อ เหมือนเป็นการติดเรดาร์ให้สมองเลยสินะคะ ให้คอยสแกนหาสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายของเราอยู่ตลอด พอเรามีเป้าหมายชัดเจน มีเครื่องมือช่วยแล้ว ขั้นต่อไปที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือการดึงเป้าหมายเหล่านั้นลงมาสู่ชีวิตประจำวันทำยังไงให้มันไม่กองอยู่แค่ในสมุดโน้ต หรือบนบอร์ดสวยๆล่ะคะ
จุดนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ และข้อมูลที่เรามีก็เน้นย้ำเรื่องนี้เป็นพิเศษเลย แนวคิดหลักคือการสร้าง Daily Action Step ครับ หรือการกระทำเล็ก ๆ ประจำวัน ที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายระยะสั้น กลาง ยาวของเราคำถามสำคัญที่อาจจะควรถามตัวเองทุกเช้าก็คือ วันนี้มีอะไรเล็ก ๆ ที่ฉันทำได้เพื่อขยับเข้าใกล้เป้าหมาย XYZ อีกนิดนึง
แค่นิดเดียวก็พอเหรอคะ ไม่ต้องเยอะเหรอคะ
ใช่ครับ กุญแจสำคัญคือความสม่ำเสมอ ไม่ใช่ขนาดของการกระทำในแต่ละวันครับ ข้อมูลจากงานวิจัยด้านพฤติกรรมศาสตร์หลายชิ้นเลย ชี้ว่าความสำเร็จใหญ่ๆเนี่ยมักจะเกิดจากการสะสมของนิสัยเล็กๆ ที่ทำซ้ำๆที่เขาเรียกว่า atomic habits นะครับ การลงมือทำอะไรบางอย่างทุกวัน แม้จะดูเล็กน้อย แต่มันสร้างสิ่งที่เรียกว่าแรงเฉื่อย inertia และตอกย้ำตัวตนว่าเราคือคนที่กำลังทำสิ่งนี้อยู่ เช่น ถ้าเป้าหมายคือลดน้ำหนัก สิบ กิโลใน หนึ่ง ปี อันนี้เป็นระยะกลางใช่ไหมครับ Daily Action อาจจะเป็นแค่ วันนี้จะเลือกขึ้นบันไดแทนลิฟต์ หรือวันนี้จะดื่มน้ำเปล่าให้ครบ สอง ลิตร เล็กๆ ครับ แต่ทำทุกวันมันทรงพลังกว่าการฮึดออกกำลังกายหนักๆแค่อาทิตย์ละครั้งแล้วก็แผ่วไป
เห็นภาพเลยค่ะ เหมือนการหยอดกระปุกทุกวัน สุดท้ายก็ได้เงินก้อนโต ลองยกตัวอย่างเคสที่ชัดๆ ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ อย่างเป้าหมายสุขภาพ หรือเป้าหมายการเงินที่แตกจากระยะยาวลงมาเป็น Daily Action นะคะ
ได้เลยครับ ลองดูเป้าหมายสุขภาพนะครับ ระยะยาว สามถึงห้า ปี มีสุขภาพแข็งแรงเต็มที่สามารถทำกิจกรรมที่ชอบได้โดยไม่เหนื่อยง่าย ระยะกลาง หนึ่ง ปี ลดน้ำหนักลง สิบ กิโลกรัม และวิ่ง ห้า กิโลเมตรได้ต่อเนื่อง ระยะสั้น รายสัปดาห์เดือน ออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ สาม ครั้งสัปดาห์ ครั้งละ สามสิบ นาที เตรียมอาหารสุขภาพทานเอง ห้า มื้อสัปดาห์ Daily Action สิ่งเล็ก ๆ ที่ทำได้ทุกวัน เดินให้ครบ แปดพันเก้า ดื่มน้ำ สอง ลิตร นอนให้ได้อย่างน้อย เจ็ด ชั่วโมง
โอ้โห พอมันแตกย่อยลงมาขนาดนี้มันดูจัดการได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ แบบทำได้จริงไม่น่ากลัวแล้ว แล้วถ้าเป็นเป้าหมายเก็บเงินซื้อบ้านใน ห้า ปีล่ะคะ จะซอยย่อยยังไงดีคะ
ก็ใช้หลักการเดียวกันเลยครับ ซอยจากใหญ่ลงมาเล็ก ระยะยาว ห้า ปี เป็นเจ้าของบ้านมูลค่า X บาท ระยะกลาง สอง ปี เก็บเงินดาวน์ให้ได้ สามแสน บาท สมมุตินะครับ ระยะสั้นรายเดือน ออมเงินให้ได้เดือนละ หกพัน บาท ลดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอย่างค่ากาแฟ ชานมไข่มุก นอกบ้าน ลง Y เปอร์เซ็นต์อันนี้ต้องกำหนดตัวเลขเองให้ชัดเจน Daily Action จดบันทึกรายรับรายจ่ายทุกวัน ก่อนจะซื้อของที่ไม่จำเป็นมากๆ ลองถามตัวเองก่อนว่า สิ่งนี้จำเป็นจริง ๆ หรือแค่สนองความอยาก ใช้เวลาสัก สิบห้า นาทีต่อสัปดาห์ทบทวนแผนการเงินของเรา
ชัดเจนมากค่ะ การซอยเป้าหมายแบบนี้ทำให้เราเห็นสิ่งที่ต้องทำวันนี้จริง ๆ เพื่อไปให้ถึงภาพฝันในวันหน้า ทีนี้อีกปัญหาคลาสสิกเลยค่ะ คือความต่อเนื่อง ตั้งเป้าไว้ดีมากเลย แต่ทำได้แป๊บเดียวก็แผ่วไปซะแล้ว มีเทคนิคอะไรจากข้อมูลที่เรามีที่จะช่วยให้เราเกาะติดเป้าหมายไปจนสุดทางบ้างไหมคะ
มีหลายเทคนิคที่น่าสนใจเลยครับ ที่ข้อมูลพูดถึงนะ อย่างแรกคือ public commitment หรือการบอกเป้าหมายให้คนอื่นรู้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว หรือแม้จะประกาศในโซเชียลมีเดียไปเลยก็ได้ครับ ข้อมูลชี้ว่ามันสร้างแรงกดดันเชิงบวกนิดๆนะครับทำให้เรารู้สึกต้องรับผิดชอบกับคำพูดตัวเองมากขึ้น
อันนี้จริงเลยค่ะ ไม่อยากเสียหน้า
หัวเราะเบาๆ ประมาณนั้นเลยครับ อีกเทคนิคคือ tracking progress หรือการติดตามความคืบหน้า จะจดลงสมุด ใช้แอป หรือทำกราฟง่ายๆ ก็ได้ครับ การเห็นว่าเราก้าวหน้าไปแค่ไหนแล้วเนี่ย มันเป็นแรงเสริมที่ดีมาก แล้วก็ช่วยให้รู้ว่าเรายังอยู่บนเส้นทางหรือไม่ หรือต้องปรับอะไรหรือเปล่า แล้วก็มี reward system หรือการให้รางวัลตัวเองเมื่อทำเป้าหมายย่อยสำเร็จ เป็นการฉลองชัยชนะเล็กๆ ครับ เพื่อสร้างกำลังใจให้ไปต่อ
แล้วเรื่อง accountability partner ที่เราคุยกันตอนต้นล่ะคะ ที่ว่าเพิ่มโอกาสสำเร็จได้เยอะมากๆเลย
อ้างถึงตอนต้น ที่บอกว่าการมีนัดหมายติดตามผลกับใครสักคน เพิ่มโอกาสสำเร็จได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันสูงมากนะครับ กลไกเบื้องหลังที่ข้อมูลพอจะอธิบายได้คือ มันไม่ใช่แค่เรื่องกลัวเสียหน้าอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการสร้างโครงสร้างของการทบทวนและรับผิดชอบขึ้นมา การที่เราต้องรายงานความคืบหน้าให้ใครสักคนฟัง มันบังคับให้เราต้องประเมินตัวเองอย่างจริงจัง ว่าทำอะไรไปบ้าง ได้ผลไหม มีอุปสรรคอะไร ซึ่งก็นำไปสู่ประเด็นสำคัญอีกอย่างครับ คือ reflect and adjust หรือการทบทวนและปรับปรุง
หมายความว่าแผนที่เราวางไว้อาจจะไม่เป๊ะเสมอไป ไม่จำเป็นต้องทำตามแผนแรกเป๊ะๆ
แน่นอนครับ น้อยครั้งมากครับที่ทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนเป๊ะๆ ข้อมูลเน้นเลยครับว่า การที่เราทำไม่ได้ตามเป้าหมายย่อย ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือข้อมูลชิ้นสำคัญ ที่บอกว่าวิธีการที่เราใช้อยู่ อาจจะไม่เหมาะ หรือมีอุปสรรคที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้น เราต้องใช้ข้อมูลนี้ในการปรับแผนหรือเปลี่ยนวิธีการ ไม่ใช่ยอมแพ้ครับ การทบทวนและปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอ อาจจะทุกสัปดาห์หรือทุกเดือน คือหัวใจของการเดินทางระยะยาวเลยครับ การมี accountability partner ก็ช่วยกระตุ้นให้เกิดกระบวนการทบทวนนี้ได้ดีมากๆด้วยครับ
ช่วยให้ชีวิตมีทิศทาง การใช้เครื่องมืออย่าง SMART หรือ โอ เค อาร์ ก็ช่วยให้เป้าหมายนั้นวัดผลได้และท้าทายได้อย่างเหมาะสม Vision Board ก็ใช้พลังจินตนาการสร้างแรงขับเคลื่อนได้ดี แต่หัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือการแปลงเป้าหมายใหญ่ เป็นการกระทำเล็กๆ ที่ทำได้ทุกวัน และสุดท้ายการมี Commitment การติดตามผล การให้รางวัล และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การมี Accountability Partner พร้อมกับการทบทวนปรับปรุงแผนอยู่เสมอ คือกุญแจสู่ความสำเร็จในระยะยาวจริง ๆ ค่ะ
สรุปได้ครบถ้วนและชัดเจนมากนะครับ การเดินทางไกลมันเริ่มต้นจากก้าวเล็ก ๆ ที่สม่ำเสมอจริง ๆ นะครับ และก่อนจะจบผมอยากชวนคิดต่ออีกนิดนึงครับ จากข้อมูลที่เราคุยกันเนี่ย มันมีทั้งแนวคิดเรื่องการตั้งเป้าหมายที่ทำได้จริง achievable smart และเป้าหมายที่ท้าทายทะเยอทะยาน audacious โอ เค อาร์ objectives หรือที่พูดถึงในตอนท้ายนะครับ บางทีอ่ะการมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จนน่ากลัวนิดๆสักหนึ่งอย่าง ควบคู่ไปกับเป้าหมายที่ทำได้จริง มันอาจจะเป็นส่วนผสมที่ลงตัวก็ได้นะครับ คือทั้งผลักดันให้เราก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ และขณะเดียวกันก็ยังมีบันไดให้เราปีนป่ายไปได้อย่างมั่นคง หรือถ้าอยากเริ่มต้นแบบง่ายๆเลยนะครับ ลองหยิบแนวคิดสุดท้ายจากแหล่งข้อมูลไปใช้ดูก็ได้ครับ ลองเลือกเป้าหมายที่เล็กมากๆ แค่หนึ่งอย่างสำหรับสัปดาห์นี้ แล้วมุ่งมั่นทำให้ได้ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน สุขภาพหรือความสัมพันธ์ก็ได้ครับ แล้วลองสังเกตดูสิครับว่าไอ้ก้าวเล็ก ๆ ที่ดูเหมือนไม่มีนัยสำคัญในวันนี้ มันกำลังปูทางไปสู่อนาคตแบบไหนให้กับเราบ้าง บางทีคำตอบอาจจะน่าประหลาดใจกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของการวางเป้าหมายทั้งระยะสั้นและระยะยาว ที่จะทำให้ชีวิตของเราเดินไปอย่างมีทิศทางและชัดเจนมากขึ้นนะครับ อย่าลืมว่าเป้าหมายจะสำเร็จได้ ต้องเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ที่เราทำในทุกๆวัน ถ้าคุณชอบ อี พี นี้ หรือรู้สึกว่าได้ไอเดียที่นำไปใช้ได้จริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไป แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ที่ ห้า ครับ